สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญจา ได้เลิศเลขที่ ยี่สิบสี่ รหัสนิสิต หกหกศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า วันนี้จะมาสอนการเขียนกราฟกลไกปฏิกิริยานะคะ เราจะเริ่มจากการหาอ้างอิงก่อนค่ะ การคัดลอกนะคะ แล้วก็มา search เข้าไปที่เว็บแรกค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำกราฟกันค่ะ เลยกราฟแรกนะคะ เราใช้ a เท่ากับ สอง c เท่ากับ ศูนย์จุดแปด x เท่ากับ สิบ นะคะ แล้วเราก็จะมาที่ช่อง บี สิบเจ็ด นะคะ จะใช้สูตรตามนี้ คือการหาค่า concentration x ในสมการ a t เท่ากับ a ศูนย์ e ยกกำลังลบ k หนึ่ง t นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาที่ช่อง ซี สิบเจ็ด นะคะ จะใช้สมการว่า b t เท่ากับ k หนึ่ง คูณ a ศูนย์ ส่วนด้วย k สอง ลบ k หนึ่ง วงเล็บ e ลบยกกำลังลบ k หนึ่ง t ลบ e ยกกำลังลบ k สอง t วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็จะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ ก็ลากลงมานะคะ ต่อมานะคะจะมาที่ช่อง ดี สิบเจ็ด นะคะ โดยใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นเป็นการหาค่า concentration Z ตามสมการ A ศูนย์เท่ากับ A T บวก A B T บวก C T นะคะ แล้วก็จะถ่ายทอดคำสั่งลงมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำกราฟนะคะโดยการคุมเวลาแล้วก็ถึง Z นะคะ กดไปที่ insert ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นกราฟเส้นแล้วก็ที่มีจุดนะคะ แล้วกดบวกนะคะ จะเพิ่มชื่อกราฟนะคะ แล้วกดไปที่เส้น เส้นแรกนะคะ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะคะ กดไปที่ marker แล้วก็ marker option นะคะ กดตรงนี้ เลือกเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ no fill แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เป็นสีแดงนะคะ กดไปที่ line แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ จะกดไปที่เส้นนี้นะคะ เส้น Y นะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ กด marker กด marker option แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เลือกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เลือกสีเป็นกด no fill ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกสีเป็นสีน้ำเงิน กดไปที่ line ค่ะ เลือกสีเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นเส้น Z นะคะ กดไปที่ marker ก็ marker option ตรงนี้ก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ กด no fill นะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ลายลายนะคะ เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาเขียนชื่อกราฟนะคะ ตรงนี้นะคะ พิมพ์ไว้แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ใช้ชื่อนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะใช้เป็นทางค่ะ ต่อมานะคะจะไปกราฟต่อไปนะคะ กราฟนี้นะคะจะใช้ a เท่ากับหนึ่ง f เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x เท่ากับสิบนะคะ เราจะมาที่ช่อง เอส สิบเจ็ด กันนะคะ โดยใช้สมการ เอ ที เท่ากับ เอ ศูนย์ e ยกกำลังวงเล็บ เค หนึ่งบวก เค สองวงเล็บปิดยกกำลัง t นะคะ ก็จะถ่ายทอดคำสั่งลงมาเลยค่ะ เราจะใช้สูตรตามนี้นะคะ ต่อไปที่ช่อง ไอ สิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เป็นการหาค่า concentration โดยใช้สมการ บี ที เท่ากับ เค หนึ่ง คูณ เอ ศูนย์ ส่วนด้วย เค หนึ่ง บวก เค สอง วงเล็บ หนึ่ง ลบ e ยกกำลังลบ เค หนึ่ง บวก เค สอง ยกกำลัง t นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งลงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้สูตรตามนี้เลยนะคะ โดยใช้สมการ เอ ศูนย์ เท่ากับ เอ ที บวก บี ที บวก ซี ที นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ ก็จะได้กราฟแบบนี้เลยนะคะ ไปที่กราฟต่อไปนะคะ กราฟนี้นะคะจะใช้ a เท่ากับ หนึ่ง b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x เท่ากับ สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เป็นการหาค่า concentration โดยใช้สมการ at เท่ากับ a ศูนย์ส่วนด้วย k หนึ่งบวก k ลบหนึ่งนะคะ วงเล็บ k ลบหนึ่งบวก k หนึ่ง e ยกกำลังลบ k หนึ่งบวก k ลบหนึ่งยกกำลัง t ค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งนะคะ ต่อมาที่ช่องต่อไปนะคะ เป็นช่อง O ยี่ เป็นช่อง O สิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เป็นการหาค่าโดยสมการ A ศูนย์เท่ากับ A T บวก A B นะคะ A B T นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งนะคะ ช่องช่องนี้นะคะจะไม่ใส่ค่านะคะ แล้วก็จะได้กราฟตามนี้เลยค่ะ มาที่กราฟต่อไปนะคะ เราจะใช้ A เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ B เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x เท่ากับ สิบ ค่ะ เราจะมาที่ช่อง T สิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เลยนะคะ เป็นการหาค่า concentration โดยใช้สมการ A T เท่ากับ A ศูนย์ส่วนด้วย K หนึ่งบวก K ลบหนึ่งวงเล็บ K หนึ่งบวก K E ยกกำลังลบ K หนึ่งบวก K ลบหนึ่งวงเล็บยกกำลัง T ค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายทอดคำสั่งออกมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะไปที่ช่อง U สิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้สูตรตามนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นการหาค่า concentration โดยใช้สมการ A ศูนย์เท่ากับ A T บวก A B T นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งออกมาเลยค่ะ เราก็จะได้กราฟแบบนี้เลยนะคะ กราฟต่อไปนะคะ จะใช้ A เท่ากับ จะใช้ A เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะคะ B เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ x เท่ากับ สิบ ค่ะ ช่อง Z สิบเจ็ด นะคะ เราจะใช้สูตรดังนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการหาเป็นการหาค่า concentration ตามสมการ A T เท่ากับ A ศูนย์ส่วนด้วย K หนึ่งบวก K ลบหนึ่งวงเล็บ K ลบหนึ่งบวก K หนึ่ง E ยกกำลังลบ K หนึ่งบวก K ลบหนึ่งยกกำลัง T นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งออกมาเลยค่ะ ต่อไปที่ช่องต่อไปนะคะ ช่อง เอ เอ เจ็ด เราจะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เป็นการหาค่า concentration ตามสมการ เอ ศูนย์ เท่ากับ เอ ที บวก บี ที นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งออกมาค่ะ ช่องนี้ก็จะไม่ใส่ค่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นห้าตำแหน่ง ทศนิยมห้าตำแหน่งนะคะ อันนี้เปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กราฟแบบนี้ออกมาเลยนะคะ เราจะไปที่กราฟต่อไปนะคะ กราฟต่อไปนะคะ จะเป็น จะใช้ a เท่ากับ หนึ่ง x เท่ากับศูนย์นะคะ x เท่ากับสิบนะคะ แล้วก็มาที่ช่อง เอ เอฟ สิบเจ็ด เลยค่ะ โดยจะใช้สูตรตามนี้เลยนะคะ จะเป็นการหาค่า concentration ตามสมการ เอ ที เท่ากับ เอ ศูนย์ e ยกกำลังลบ เค หนึ่ง t ค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาเลยนะคะ ต่อไปช่องต่อไปเลยนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสี่ตำแหน่งก่อนค่ะ ช่องต่อไปนะคะ จะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ เป็นการหาค่า concentration โดยใช้สมการ เอ ศูนย์ เท่ากับ เอ ที บวก เอ บี ที นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ ช่องนี้นะคะก็จะไม่ใส่ z เอ้ยไม่ใส่ช่อง z นะคะ จะไม่ใส่ค่านะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทศนิยมห้าตำแหน่งก็จะได้กราฟแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ